ถ้าคุณอยากอัพค่าตัวคุณจะยอมลงทุนกับตัวเองไหม
คุณ
วิศวกรผู้รับเหมา
ผู้รับ
เรียนแล้วสามารถทำเงินได้หลักล้าน รับโปรเจกต์ใหญ่ๆได้แบบไม่ต้องกังวล ทางเดียวคือคุณต้องใช้ AI ให้เป็น แต่ปัญหามันคือเรื่องพวกนี้เป็นความรู้ที่ไม่มีสอนในมหาวิทยาลัย แต่ไม่ต้องห่วง เรามัดรวมทางลัดมาให้แล้วในคอร์ส AI for Engineering and Construction
เป็นคอร์สที่ใช้ AI สร้างเว็บไซต์ส่วนตัวเพื่อช่วยงานวิศวกรรมโดยเฉพาะ ช่วยทำรายการคำนวณเร็วขึ้น 10 เท่า
Revit Add-in ด้วย Claude
และเนื้อหาที่น่าสนใจในคอร์สนี้อีกเพียบ
มือใหม่ไม่มีพื้นฐาน เขียนโค้ดไม่เก่งก็ไม่ต้องกลัว เพราะเราจะปูพื้นฐานให้ใหม่พร้อมสอนวิธีแก้บั๊ก
ค่ะ พา AI ไปแก้ไขด้วยตัวเอง
ถ้าคุณทำเป็นสามารถทำเงินได้หลักล้านแน่นอน เพราะงานคุณจะพรีเมียมกว่าใคร เลิกทำงานหนักแต่มาทำงานแบบฉลาดๆด้วย AI ที่จะช่วยคุณทั้งประหยัดเวลาในการทำงาน จ่ายจบครบในคอร์สไปใช้งานจริงได้ทันทีโอกาสมาถึงแล้วอย่าปล่อยให้หลุดมือ
เอา ที สอนโดยอาจารย์เป้ง เนตินัยซื่อสัตย์
ผู้
ก่อตั้งและ CEO Tesla BIM Academy ที่รวบรวมคอร์สชั้นนำมากกว่า
BIM
50 และหนังสือ
คอร์ส
BIM กว่า 10 รายการ โดยมีนักเรียนในระบบกว่า
โดย
4,500 คน
พิเศษสุดๆ 1 ปีลดแค่ครั้งเดียวแค่
จ่าย
3,500 บาท จากปกติ 6,500 บาท
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่ 25 ธันวาคม ถึง 10 มกราคม 2569 เท่านั้น
ช้าหมดอดโปรนะ